นิยายเรื่องวันสิ้นโลกตอนที่ยี่สิบ เสียงดังตอนเที่ยงคืน ถึงแม้ว่าฝนที่เทกระหน่ำลงมาอย่างที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนจะกำลังก่อให้เกิดภัยพิบัติที่น่ากลัวขึ้นในเมืองซีก็ตาม แต่นอกจากฮวางซางคนเดียวที่สามารถร่วงรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้ถึงอันตรายเหล่านี้แล้วคนอื่นๆกลับไม่ได้สังเกตเห็นอันตรายที่กำลังคืบคลานเข้ามาใกล้แต่อย่างใด แม้กระทั่งมีคนไม่น้อยเลยต่างแสดงความปิติยินดีออกมาเพราะคิดว่าสถานการณ์จะค่อยๆดีขึ้นหลังจากที่ม่านหมอกได้สลายหายไป แต่เรื่องมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น ฮองเต้พี่เป็นอะไรหรอ เมื่อเห็นท่าทางขมวดคิ้วแน่นของควางซางหลิวซินที่กำลังปิติยินดีในเรื่องม่านหมอกได้มาลายหายไปนั้นก็อึ้งงันขึ้นมาทันที ก่อนจะส่ายหน้าพร้อมพูดปลอบใจขึ้นว่า ฉันรู้ว่าพี่กังวลเรื่องคำทำนายที่กลายเป็นจริงของโพสต์นั้น แต่ตอนนี้เรื่องก็ยังไม่ได้เกิดขึ้นนี่นาพี่กังวลไปก็ไร้ประโยชน์ สิ่งที่พี่ควรทำในเวลานี้คือไปพักผ่อนสักหน่อยไม่งั้นขืนยังฝืนทำต่อไป ร่างกายพี่ก็คงได้ทรุดลงไปแน่ๆ เมื่อพูดถึงตรงนี้หลิวซินที่อยากจะคลี่คลายความกดดันของควางซางให้เบาบางลงจึงได้ทำการเปลี่ยนหัวข้อสนทนาทันที อ๋อจริงสิข้อมูลที่พี่รวบรวมเหล่านั้นจริงๆแล้วฉันเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าเราไม่จำเป็นต้องรวบรวมข้อมูลมากมายขนาดนี้ก็ได้น่าเสียดายถ้าคิดได้ก่อนหน้านั้นพวกเราคงจะประหยัดเวลาได้ไม่น้อยเลยทำไมล่ะ เพราะข้อมูลเหล่านี้สำคัญมากสำหรับควางซางดังนั้นเมื่อได้ยินหลิวซินพูดแบบนี้สีหน้าของเขาจึงได้แสดงออกถึงความสงสัยขึ้น เพราะว่าจริงๆแล้วข้อมูลที่พี่รวบรวมได้นั้นมีหลายอย่างที่ไม่สามารถปรากฏออกมาได้ หรือพูดได้ว่าถึงแม้ว่ามันจะปรากฏตัวออกมาก็ไม่อาจสร้างภัยคุกคามต่อมนุษย์ได้นะสิ หลิวซินยักไหล่หลังจากนั้นก็ชี้ไปที่ข้อมูลที่เกี่ยวกับผีสาวผมยาวคนหนึ่งที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอให้ฮวางซางดูก่อนจะพูดว่า ดูนี่นี่เป็นตัวอย่างที่ดีที่สุด ทำไมล่ะ เมื่อได้ยินคำพูดของหลิวซินฮวางซางก็ยิ่งไม่เข้าใจมากขึ้นไปอีก นี่คือปีศาจสาวซาดาโกะในหมู่บ้านบนภูเขาที่มีชื่อเสียงไม่ใช่หรอ ยังมีหนังเรื่องริงของเธออีกด้วยนะ หนังเรื่องนี้เป็นหนังแนวสยองขวัญคลาสสิกมากเรื่องหนึ่งแม้กระทั่งที่ต่างประเทศก็ยังมีการนำไปถ่ายทำรีเมคใหม่อีกหลายเรื่องด้วย ซาดาโกะและหนังเรื่องริงมีชื่อเสียงมากแต่ปัญหาก็คือเธอไม่สามารถปรากฏตัวออกมาได้ หลิวซินยักไหล่ก่อนพูดต่อว่า ถ้าพี่ได้ดูหนังเรื่องนี้แล้วพี่จะเข้าใจ การที่ซาดาโกะจะปรากฏตัวอย่างแรกเลยคือพี่ต้องได้ดูเทปวิดีโอแห่งการสาปแช่งของเขาแต่ตอนนี้ยุคสมัยนี้เทปวิดีโอนั่นไม่มีแล้ว ถึงแม้ว่าจะทำเทปวิดีโอการสาปแช่งขึ้นมาใหม่แต่สุดท้ายก็ไม่มีใครดูมันอยู่ดี อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง เมื่อได้ยินคำอธิบายของหลิวซิน ในที่สุดฮวางซางก็เข้าใจ หนังเรื่องริงเป็นเรื่องเล่าในยุคสมัยเก่า ซึ่งหนังเรื่องนี้จริงๆก็ผ่านมาเป็นเวลานานแล้ว ดังนั้นภายใต้สถานการณ์นี้ เทปวิดีโอในปัจจุบันก็คงจะสูญหายไปหมดแล้ว ถึงแม้ว่าเทปวิดีโอแห่งการสาปแช่งของซาดาโกะจะมีอยู่จริงก็ตาม แต่มันคงใช้การไม่ได้แล้วในตอนนี้ แต่ทว่าในขณะที่หลิวซินและฮวางซางกำลังถกเถียงกันเรื่องหนังริงอยู่นั้น โทรศัพท์ของหลิวซินก็ดังขึ้นมาทันใด เอ๊ะ ดึกขนาดนี้แล้วยังมีใครส่งวิดีโอมาให้ฉันอีกเนี่ย เมื่อเห็นว่าเป็นข้อความทางโทรศัพท์ ใบหน้าของหลิวซินก็ปรากฏสีหน้าแห่งความอยากรู้ขึ้นมา หลังจากนั้นก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดดูวิดีโออันนั้น แต่ทว่าในชั่วพริบตา ดูเหมือนว่าหลิวซินได้เห็นสิ่งที่น่ากลัวอะไรบางอย่าง สีหน้าของเขาซีดลง แม้กระทั่งร่างกายของเขาก็เริ่มสั่นเทาขึ้น ทำไมเหรอ เจอผีเหรอ เมื่อเห็นใบหน้าที่ซีดเผือดของหลิวซิน มือทั้งสองข้างสั่นเทา แทบจะถือโทรศัพท์นั้นไว้ไม่อยู่ ก่อนที่ฮวางซางจะยื่นหน้าออกมาดูด้วยความอยากรู้ วิดีโอประหลาดประหลาดอันหนึ่งกำลังฉายภาพหน้าจอของโทรศัพท์ที่อยู่ในมือของหลิวซิน ในวิดีโอนั้นมีผู้หญิงสวมชุดกิโมโน โฉมหน้างดงามคนหนึ่งกำลังหวีผมแต่งหน้าอยู่หน้ากระจกบานหนึ่ง แต่ต่อมาภายในกระจกบานนั้น กลับปรากฏผีสาวผมยาวตนหนึ่ง ทว่ายังไม่ทันที่ฮวางซางจะได้เห็นลักษณะใบหน้าของผีสาวตนนั้นชัดๆ ผู้หญิงที่กำลังหวีผมแต่งหน้าอยู่หน้ากระจกนั้น กลับยิ้มประหลาดออกมาจากในวิดีโอนั้น และเป็นเวลาเดียวกันกับที่ภาพวิดีโอนั้นได้ถูกตัดไป ภาพที่ปรากฏอยู่ในวิดีโอต่อไป คือภาพของข่าวเหตุการณ์ไฟไหม้บนภูเขาแห่งหนึ่ง หลังจากนั้นภาพข่าวนี้ก็กลับตัดไปอย่างฉับพลัน ก่อนเปลี่ยนไปเป็นภาพระยะใกล้ของดวงตาข้างหนึ่ง แต่ลึกเข้าไปในรูม่านตาของดวงตานั้น มีตัวอักษรคำว่าบริสุทธิ์ที่บิดเบี้ยวไปมาอย่างชัดเจน ในที่สุด ภาพนั้นก็ได้กระพริบอีกครั้ง ก่อนไปหยุดที่บนบ่อน้ำที่แห้งขอดมืดสนิทอันหนึ่ง หลังจากนั้น วิดีโอนั้นก็จบลง หน้าจอโทรศัพท์ของหลิวซินไม่รู้ว่ามืดสนิทไปได้ยังไง แต่ในเวลานี้ หน้าจอโทรศัพท์ที่ดำสนิทของหลิวซินก็ได้สะท้อนแสงออกมา ฮวางซางกลับเห็นมันได้อย่างเลือนลาง ดูเหมือนว่าจะมีเงาหนึ่งปรากฏอยู่ด้านหลังของพวกเขา เป็นผู้หญิงประหลาดที่สวมเสื้อสีขาว ใบหน้าถูกปกคลุมด้วยผมยาว กำลังจ้องเขม็งมาที่พวกเขาอยู่ พริบตาเดียว ความรู้สึกที่ตกอยู่ในสถานการณ์คับขันที่เกิดขึ้นตอนประสบพบเจอกับดิกเกอร์ที่รุนแรงหลายร้อยเท่าได้ปรากฏขึ้นมาในใจของฮวางซังอีกครั้ง ความรู้สึกตกอยู่ในสถานการณ์คับขันมันรุนแรงขึ้นจนกระทั่งเกิดความรู้สึกที่บีบรัดเขาอย่างถึงขีดสุดราวกับว่าร่างทั้งร่างสัมผัสได้ถึงความหนาวแข็งทื่อ ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ของหลิวซินก็ดังขึ้นมาอีกครั้ง หลังจากที่เสียงกริ้งได้ดังขึ้นดูเหมือนว่าผีสาวที่อยู่บนหน้าจอนั้นได้มลายหายไปทันทีในเวลาเดียวกันกับที่ความรู้สึกบีบรัดจนแทบจะทำให้ฮวางซางหยุดหายใจนั้นก็ได้มลายหายไปเช่นกัน ในที่สุด เขาก็ได้หายใจเฮือกใหญ่ได้อย่างเต็มปอดอีกครั้ง สิ่งที่ฮวางซางเพิ่งจะค้นพบภายในไม่กี่วินาทีก่อนหน้านั้นทำให้เสื้อผ้าด้านหลังของเขาเปียกโชกไปด้วยเหงื่อเย็นไปทั่วทั้งหลัง ในเวลาเดียวกันโทรศัพท์ของลิวซินก็ยังดังขึ้นอย่างไม่ขาดสาย ฮัลโหล ในขณะที่เสียงกริ๊งนั้นดังขึ้นอย่างเร่งด่วนนั้นหลิวซินที่ตกอยู่ในอาการราวกับถูกผีเข้านั้นได้ลังเลอยู่นาน ก่อนจะกดรับทั้งๆที่ยังสั่นเทาไปทั้งตัว แต่ทว่า หลังจากกดรับสายเสียงต่ำอันแหบแห้งเสียงหนึ่งได้ดังขึ้นมาจากปลายสาย มันเป็นเสียงพึมพำแปลกๆราวกับเสียงของปีศาจ เมื่อได้ยินเสียงที่ดังแผ่ขยายออกมาจากปลายสายในที่สุดหลิวซินก็ทรุดลงไป ก่อนที่เขาจะตะโกนออกมาพร้อมกับเขวี้ยงโทรศัพท์ไปจนกระแทกกับกำแพงอย่างรุนแรง จากนั้นก็คุกเข่าลง ก่อนที่ร่างกายของเขาจะสั่นอย่างรุนแรงไปทั่วทั้งตัว มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่วิดีโอเมื่อกี้มันคืออะไรทำไมนายถึงกลัวขนาดนี้ ในขณะที่มองไปทางหลิวซินที่มีท่าทางหวาดกลัวจนเกือบจะล้มพับลงไปนั้นฮวางซางก็ร้อนใจขึ้นมาทันใดก่อนจะตะโกนใส่หลิวซิน ไม่อะ เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ แต่ทว่าหลิวซินในเวลานี้กลับดูเหมือนกลายเป็นคนสับสนมึนงงไปแล้วไม่ว่าฮวางซางจะพูดอะไรเขาก็ทำได้เพียงตัวสั่นราวกับคนโง่งมเท่านั้น เขาเอาแต่พึมพำกับตัวเองอย่างต่อเนื่องพร้อมกับหยดน้ำตาที่เริ่มไหลออกมาจากดวงตาทั้งสองข้าง ในขณะที่มองหลิวซินที่ดูเหมือนวิญญาณหลุดลอยออกไปฮวางซางก็ลังเลเล็กน้อยหลังจากนั้นก็กัดฟันกรอด ก่อนพลิกมือแล้วตบไปที่ใบหน้าของหลิวซินอย่างแรง <laughs> ฮ่องเต้เราตายแน่ๆแรงฝ่ามือของควางซางนั้นไม่ได้เบาเลยแม้แต่น้อยไม่เพียงแต่จะฝากรอยฝ่ามืออันบวมนูนที่ฟาดไปอย่างรวดเร็วบนใบหน้าของหลิวซินแล้วอีกทั้งยังเรียกสติของหลิวซินกลับมาได้อีกด้วย หลังจากที่ได้สติกลับมาหลิวซินกลับอดที่จะเข้ากอดฮวางซางไม่ได้ก่อนจะร้องไห้โฮออกมา ทำไมทำไมเทปวิดีโอสาปแช่งของซาดาโกะถึงได้มาอยู่ในโทรศัพท์ของฉันนะ วิดีโอสาปแช่งของซาดาโกะ นายจะบอกว่า วิดีโอที่เราดูกันเมื่อครู่เป็นวิดีโอที่อยู่ในเทปแห่งการสาปแช่งอันนั้น เมื่อได้ฟังคำพูดของหลิวซินควางซางก็มีปฏิกิริยาตอบกลับทันที หลังจากนั้นก็รีบหาข้อมูลอย่างละเอียดเกี่ยวกับหนังเรื่องริงและซาดาโกะในหมู่บ้านบนภูเขาทันที ผลที่ได้คือ วิดีโอที่พวกเขาได้ดูเมื่อสักครู่กับเนื้อหาของวิดีโอในเทปแห่งการสาปแช่งนั้นเหมือนกัน แต่ตามคำอธิบายในหนังเรื่องริงได้เขียนไว้ว่า เมื่อใดที่เห็นเทปวิดีโอแห่งการสาปแช่งหลังจากนั้นเจ็ดวัน วิญญาณของซาดาโกะจะกลับมาแย่งชีวิตของพวกเขาไป นี่คือคำสาปมรณะเจ็ดวันในตำนาน แต่ทำไม วิดีโอคำสาปแช่งนี้ถึงได้มาปรากฏในโทรศัพท์ล่ะ เล่นพิเรนกันเหรอ ความคิดที่เพิ่งผุดขึ้นมานี้ได้ถูกควางซางกำจัดไป ถึงแม้เนื้อหาในวิดีโอจะเป็นเรื่องโกหกก็ตาม แต่หนังผีที่เขาเพิ่งได้ดูเมื่อสักครู่รวมถึงความรู้สึกที่ตกอยู่ในสถานการณ์คับขันและความรู้สึกบีบรัดจนแทบจะหยุดหายใจนั้นไม่ได้เป็นเรื่องโกหกแต่อย่างใด วิดีโอแห่งการสาปแช่งนี้เป็นเรื่องจริงอย่างแน่นอน แต่ในเวลาเดียวกัน ความสงสัยมากมายได้ปรากฏขึ้นมาในใจของควางซาง ซาดาโกะที่อยู่ในหนังเรื่องริงตามที่หลิวซินเล่านั้น เห็นได้ชัดว่าเธอใช้เทปวิดีโอแห่งการสาปแช่งในการฆ่าคน แต่ทำไมตอนนี้กลับกลายเป็นวิดีโอในโทรศัพท์ไปได้ล่ะ เป็นไปได้ไหมว่า ผีร้ายจะทันยุคสมัยก้าวหน้าตามเทคโนโลยีกัน ใช่แล้ว เมื่อคิดได้ถึงตรงนี้ในหัวของควางซางก็เปล่งประกายแสงออกมาทันใด ในที่สุดเขาก็หาคำตอบของเรื่องทั้งหมดเจอจนได้ ฉันรู้แล้วว่าทำไมมันเป็นแบบนี้ ทำไมหรอ เมื่อได้ยินคำพูดของควางซางหลิวซินดูเหมือนจะจับฟางช่วยชีวิตเส้นหนึ่งได้ก็ถามขึ้นมาด้วยความเคร่งเครียด เพราะว่าสิ่งที่พวกเราต้องเผชิญอยู่ในตอนนี้ไม่ใช่สิ่งหลอกลวงหรือเรื่องเล่าที่มีอยู่ในหนังอีกแล้ว ควางซางสูดลมหายใจเข้าปอดลึกๆก่อนพูดด้วยใบหน้าจริงจัง ถ้าหากคำทำนายในโพสต์นั่นเป็นความจริงขึ้นมาจะมีสัตว์ประหลาดตัวใหม่ปรากฏขึ้นอีกอย่างถ้าสัตว์ประหลาดตัวนั้นคือซาดาโกะในหมู่บ้านบนภูเขาจริงๆงั้นซาดาโกะตนนี้ก็จะกลายเป็นผีร้ายที่มีอยู่จริงๆ และถ้าหากว่าซาดาโกะมีตัวตนจริงๆแล้ว เงื่อนไขในการปรากฏตัวที่เราต้องได้ดูเทปวิดีโอแห่งการสาปแช่งนั้นก็ไม่จำเป็นอีกต่อไป เมื่อพูดถึงตรงนี้ควางซางก็อดที่จะกำหมัดของตัวเองไว้แน่นไม่ได้ แต่ถึงยังไงเทปวิดีโอแห่งการสาปแช่งนั้นก็เป็นเครื่องมือฆ่าคนเพียงอย่างเดียวของซาดาโกะ ถึงแม้ว่าเทปวิดีโอนั้นจะล้าสมัยไปแล้ว แต่ถ้าซาดาโกะใช้วิดีโอในโทรศัพท์ฆ่าคนจริงๆมันก็น่ากลัวเกินไปแล้ว เมื่อได้ยินคำพูดของควางซางหลิวซินก็ขนลุกซู่ขึ้นมาทันใด เพราะรู้ว่าโทรศัพท์แทบจะกลายเป็นของใช้จำเป็นในชีวิตประจำวันของทุกคนเลยก็ว่าได้ อีกทั้งวิดีโอในโทรศัพท์ก็เป็นสิ่งที่ถ่ายทอดเรื่องนี้ออกไปได้อย่างรวดเร็ว ถ้าซาดาโกะใช้วิธีการนี้ฆ่าคนจริงๆแล้วก็ งั้นเกรงว่าเราคงจะไม่ต้องรอให้ซอมบี้ระบาดแต่อย่างใด มนุษยชาติก็ได้ตายด้วยน้ำมือของซาดาโกะแล้ว ถึงอย่างนั้นคนที่เคยดูหนังมาก่อนก็ต้องรู้ว่าถ้าอยากกำจัดคำสาปมรณะเจ็ดวันของซาดาโกะออกไป มีเพียงวิธีเดียวคือต้องก๊อปปี้เทปวิดีโอชุดหนึ่งส่งต่อให้คนอื่นถึงตอนนั้นตัวเองก็จะรอดพ้นคำสาป นี่บ่งชี้ได้ว่าในกรณีที่คำสาปของซาดาโกะเริ่มแผ่กระจายออกไปเพื่อรักษาชีวิตของตัวเองผู้คนที่หวาดกลัวจึงใช้วิดีโอคำสาปเหล่านี้แพร่กระจายออกไป เมื่อเป็นอย่างนั้นอีกไม่นานจำนวนวิดีโอคำสาปแช่งเหล่านี้จะกลายเป็นสิ่งที่น่ากลัวสำหรับมนุษย์อย่างหนึ่งจนกระทั่งเพียงพอที่จะทำลายอารยธรรมมนุษย์ทั้งหมด มิน่าล่ะระบบนั่นจึงได้พูดว่าซอมบี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของจุดจบโลกเท่านั้น เมื่อคิดขึ้นได้การเปลี่ยนวิธีสาปแช่งของซาดาโกะจึงเป็นภัยคุกคามสำหรับมนุษย์เกรงว่าจะไม่น้อยไปกว่าซอมบี้เลย แต่เมื่อนำมาเปรียบเทียบกับอนาคตของมนุษย์ตอนนี้พวกเขาดูเหมือนน่าจะกังวลถึงอนาคตของตัวเองแล้วถึงอย่างไรตอนนี้พวกเขาก็คงจะถูกคำสาปแช่งของซาดาโกะลากเข้าไปพัวพันแล้ว นี่บ่งบอกได้ว่าถ้าพวกเขาไม่คิดกำจัดคำสาปแช่งของซาดาโกะหรือส่งคำสาปแช่งนี้ไปให้ผู้อื่นแล้วก็ ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป ชีวิตของพวกเขาก็จะเหลือเพียงเจ็ดวันสุดท้ายแล้ว แต่ในความเป็นจริงหลิวซินและฮวางซางกลับยังไม่ได้มีโอกาสหาทางรับมือกับซาดาโกะที่จะมาหาพวกเขาได้ เพราะทันใดนั้นเองเสียงสัญญาณเตือนการป้องกันภัยก็ดังขึ้นมาภายในเมืองซีอย่างฉับพลัน ตามมาด้วยเสียงปืนที่ดังระงมขึ้น บ้านรั่วและยังเจอฝนตกทั้งคืน ในช่วงเวลาเดียวกันกับที่หลิวซินและฮวางซางได้เข้าไปพัวพันกับคำสาปแช่งนั้น ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในคืนฝนตกกระหน่ำก็ได้ปรากฏออกมาในที่สุดแล้ว